เห็นก่อนนี้ท่านบอกว่าจะทำให้ทางกัมพูชาสิ้นสภาพทางการทหาร
ครับ ใช่ครับ
เห็นก่อนนี้ท่านบอกว่าจะทำให้ทางกัมพูชาสิ้นสภาพทางการทหาร
ครับ ใช่ครับก็ครั้งนี้ก็คือเพื่อไม่ให้ มีปัญหาในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับครั้งนี้เราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลิดรอน ขีดความสามารถของเขาเนี่ย ไปให้ไกล รวมทั้ง ในเรื่องของ ขีดความสามารถในเชิงลึกของเขาด้วย นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยหมดสภาพหรือว่ามีแนวความคิดหรือวิธีการที่จะแอบลักลอบเข้ามาในดินแดนของเราหรือใช้วิธีการต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาเคยใช้เนี่ย ไม่สามารถดำเนินการได้ต่อไปในอนาคต นะครับจากการรบในครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตหรือทั้งปี 54 หรือแม้กระทั่งรอบที่แล้วนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการในการปฏิบัติของเรานะครับ
อยากให้ท่านช่วยยืนยันกับชาวบ้านที่เขายังอยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆกับการสู้รบในครั้งนี้หน่อย
ครับก็ คือก็ต้องขออภัยนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องลำบากนะครับแต่ ผมไปที่ศูนย์อพยพเนี่ยแทนที่จะไปให้กำลังใจเขานะกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่อยู่ในศูนย์อพยพเนี่ยกลับให้กำลังใจทหารนะครับก็ขอขอบคุณประชาชนทุกท่าน เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับในหน้าที่ของเรา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ